วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ใน BAT Cast Gamer นะครับ อยู่ใน Minecraft นะครับ อยู่ใน Minecraft นะครับ เดี๋ยวเปิดเพลงมันแป้ดิเสียงโอ้ย ลิ้นเป็นอะไร แค่สมกับ เอากูจะใส่ซีทำไมอ่ะ นะครับ ขึ้นดิ ให้สมกับเป็นแบบเราจะตั้งชื่อ โอ้ย แม่งดึงเครื่องกูชิบหายไปวอดเลย การแคสเกมเนี่ย แต่เราก็จะทำเพื่อคนดู ผมขอร้องแค่อย่างเดียวนะครับ ขอให้พวกคุณ Subscribe ผม และกดไลค์ผมหน่อยนะครับ ผมแค่อยากได้แค่นี้ สำหรับแค่1วิวในการดูของผม ผมเปรียบเสมือน1ล้านวิวเลยนะครับ ผมเนี่ย พูดไม่ถูกสิ ผมเนี่ยชอบในการแคสเกมมากเลยนะครับ ถ้าไม่ได้ เพื่อนของผมคนหนึ่งนะครับ ที่มาบอกโปรแกรมนี้นะ อัดหน้าจอ ผมก็ไม่มี channel ใหม่ในวันนี้นะครับ เอาไอ้สัตว์ ผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ เริ่มมากูก็ต้องตัดไม้นะ ถ้าตัดไม้มันก็อยู่ไม่ได้ ถ้าไม่ตัดไม้ก็อยู่ไม่ได้ ในวันแรกเราก็จะสร้างบ้านอยู่ในถ้ำก่อนนะครับ ไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้จริงๆนะครับ กระตุกชิบหายเลยนะ โอ๊ยกระตุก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 เลย กระตุกเลย ผมไม่รู้ แต่ผู้ชมก็ ขอให้ผู้ชมทนดูไปก่อนนะ ต้องตัดไม้ไปก่อน อาจจะน่าเบื่อนะครับ ผมก็ขอไปด้วย ตัดไป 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 ผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่เล่น Minecraft ก็พอใช้ได้อยู่นะ แต่มีเพื่อนผมคนหนึ่งเล่นโคตรเก่งนะฮะ อุ๊กระตุกอย่างรุนแรงนะฮะ อู้อู้อู้เลยฮะ เวอร์ชันที่ผมเล่นก็เป็นเวอร์ชัน เอาแล้วกูไปวางเหี้ยอะไรตรงนั้นน่ะ ไม่เข้าใจ เป็นเวอร์ชัน 0.10 0.10.4 นะฮะ เดี๋ยวผมจะหาเนี่ยผมได้ 1.0.0 มาแล้วนะผมก็จะหาวิธีลงให้นะ ตัดไม้ไปก่อนณจุดนี้มันอาจจะน่าเบื่อไปหน่อยนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยณจุดนี้นะครับ มันก็มีแรงบันดาล ใจถ้าจะถามว่าทำไมถึงเลือกมา แคสเกมอย่างนี้นะครับผมก็บอกได้เลยว่า ผมมีได้ พี่ดัรี่เกมเมอร์นะครับ พี่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมนะครับ คุณต้องหาแกะนะฮะ อย่างแรกเลยนะฮะ แล้วทำไมกูติดอย่างนี้ฮะ ทำไมมันแหลกอย่างนี้ ไม่เข้าใจ แหลกจุงเลย มันดึงเครื่องตรูไปหมดเลย โอ้โอ้กระตุกกระตุกกระตุก กระตุก กระตุก ออกเสียงสำเนียงออดกระตุก เอา อะไรอ่ะ ของตัวโอ้โหแม่ง จังไรมากเลยนะเนี่ย ขับไปให้หมด มีเท่าไหร่ขับให้หมดนะ ต้องการแค่นี้นะแม่งจะมืดไรสัตว์ เอ้า แม่งบ้าศาสตร์อะ แม่งบ้าศาสตร์เลยอะ นี่แล้วก็ขุดไม้ วันนี้ผมคงอยู่ไม่ได้นานแล้ว เพราะผมพรุ่งนี้มีสอบนะฮะ Honest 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 แล้วต่อไป ในช่วงนี้คุณก็ทำการบ้านกันบ้างนะครับ ผมมาสร้างบ้าน ผมมาเอาชีวิตรอดใน Survival นะครับ นี่บ้านของผมมันจะเหมือนลูหนู จูบูกูจูจู นี่ เดี๋ยวไป ขอหน่อย จะสร้างเป็นประตู ไม่ใช่ดิ เออ นี่ แล้วก็เดินเข้าไปในบ้าน แล้วเอาประตูออกมา ผลักประตูออกมา แล้วก็วางไว้ เย็ด แม่งกระตุกอ่ะ ในอีกไม่ช้าก็จะมีโปรเจกต์ เล่นกับเพื่อนผมนะครับ ที่คนที่เก่งนะครับเนี่ย นั่นก็คือคุณเอกับคุณเต๋านะครับ คุณเต๋าเนี่ย เพื่อนบอกว่าผมอัดคลิปเนี่ยเสียงจะเบานะ โอ้ย ไม่รู้ว่าเสียงมันเบาจริงหรือเปล่า งั้นผมก็คงต้องขอเสียงเกมสักหน่อย เบาเสียงเกมสักหน่อย กูเบาสุดแล้วนี่หว่า เปิดมอดยัง แล้วนะ นี่ผมเพิ่งโหลดสดเลยเนี่ย เพิ่งซื้อมาจาก Play Store เลยเนี่ย โมบายกูก็มี ทำไมกูไม่โหลดวะ เยี่ยม เยี่ยม กี่นาทีแล้ว 7 นาทีแล้ว ต่อไปเราก็จะมาครับ นี่ กล่อง วางไว้ตรงนี้ ทำเป็นกล่อง ไอสัตว์กูจะทำเป็นกล่องใส่ของ ไอ้เหี้ย ผมก็จะได้เวลานอนแล้ว วันนี้ผมก็คงต้องขอเก็บของก่อน เก็บของ เก็บของ และพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ในเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์กันด้วยนะครับ บาย